PNP Channel ภูมิใจเสนอ บังไพร ให้เสียงภาษาโดย พันธุกรรม ผมชื่อแสนศักดิ์ทำงานที่กรุงเทพมาหลายปี ปีใหม่ปีนี้ว่าจะกลับบ้านมาเยี่ยมบ้านสักหน่อย อยากรู้จังว่าที่บ้านเกิดจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนาะ
แสนศักดิ์นั่งรถมาถึงบ้านใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมง เพราะบ้านเกิดอยู่ไกลกรุงเทพแบบที่ว่าติดแม่น้ำโขงเลยทีเดียว
ถึงบ้านเราแล้ว บ้านดูโทรมมากเลย หลังจากที่ปิดบ้านมานาน พ่อกับแม่อยู่บนสวรรค์ก็คงจะมีความสุขดี
กลับมาเยี่ยมบ้านเหรอศักดิ์ ไม่เห็นมาเยี่ยมบ้านตั้งหลายปี ดูล่ำซำนะ
ครับป้า ผมจากไปหลายปีเลยรู้สึกคิดถึงบ้านเกิด ก็เลยกลับมาเยี่ยมบ้าน และกลับมาดูบ้านด้วยหลังจากที่ปิดบ้านปล่อยทิ้งไว้นาน แล้วลุงเชิดล่ะ สบายดีไหมครับป้า
สบายดี แกไปช่วยงานบุญที่วัดป่าน่ะ อีกสักครู่ เดี๋ยวก็คงจะกลับ
งานบุญอะไรเหรอครับป้า
ก็งานบุญประจำปีนี่แหละ คืนนี้เขามีวงดนตรีด้วยนะ
ครับ พอดีเลย จะได้ไปดูวงดนตรีรำลึกบรรยากาศเก่าๆสักหน่อย
ให้เดินอ้อมไปอีกทางนะ ไม่ต้องเดินไปเส้นทางเดิม
ทำไมเหรอครับป้า ทางเดิมเป็นอะไรเหรอครับ ก็เห็นเป็นทางเหมือนมีคนเดินเที่ยวอยู่เลย
เชื่อป้าเถอะ เดินอ้อมไปอีกทางจะดีกว่า
แสนศักดิ์ได้แต่คิดในใจว่า ทำไมถึงเดินทางเดิมไม่ได้นะ ทั้งๆที่ป่าข้างทางก็ไม่ได้รกอะไรมากมาย และแล้วพอถึงเวลาไปดูวงดนตรีที่วัดป่า แสนศักดิ์ก็ไม่ได้เดินอ้อม แต่กลับใช้เส้นทางเดิมที่เคยเดินทางเมื่อหลายปีก่อนในการไปวัด เพราะเขาอยู่กรุงเทพหลายปี เจอแต่ความเจริญก็ไม่ได้รู้สึกว่าน่ากลัวอะไร
จะเดินอ้อมไปทำไมให้ไกลเสียเวลา ทางเดิมก็ไม่ค่อยรกเท่าไหร่นี่ แถมบรรยากาศก็เงียบ ไม่น่ากลัว บรรยากาศดีเหมือนสมัยเก่าเลย
แต่ทันใดนั้น เขาก็สังเกตเห็นพุ่มไม้ มีการสั่นขยับเล็กน้อย แล้วเขาก็หยุดจ้องดู แต่ด้วยความมืด เขา มองเห็นไม่ชัด ได้ยินเสียงเหมือนกิ่งไม้เล็กๆหักดังแกรก แกรก พร้อมกับกลิ่นเน่าเหม็นลอยโชยมาเบาๆ
เอ๊ะ เหมือนมีอะไรที่พุ่มไม้แฮะ ลองเข้าไปดูหน่อยสิ กลิ่นอะไรวะ ทำไมเหม็นขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เหม็นมากเลย
แล้วพุ่มไม้ก็สั่น แรงขึ้น แรงขึ้น
นั่นใครนะ ทำอะไรนะ
แล้วพุ่มไม้ก็หยุดนิ่ง
เอ๊ะ ทำไมเงียบไปนะ ไหนลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยสิ
ทันใดนั้นก็มีมือยื่นออกมาจากพุ่มไม้ และก็จับไปที่ขาของแสนศักดิ์พร้อมกับเสียงตะโกนขึ้นมาว่า
อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ กำลังนั่งขี้อยู่ อ้าว นึกว่าอะไร นึกว่าผีเผลอที่ไหน ตกใจหมดเลย แถมเหม็นอีกต่างหาก
ก็ตรงนี้แต่ก่อนเป็นทางเดินไปวัดเก่า ต่อมาก็มีคนมาปลดทุกข์ที่ป่าข้างทางนี้บ่อยขึ้น คนเขาก็เลยเปลี่ยนเส้นทางเดินอ้อมไปทางใหม่นู่น เพราะถ้าเดินผ่านมาทางนี้ จะเจอกลิ่นเหม็นอยู่บ่อยๆ เผลอๆจะเหยียบกองขี้เอาง่ายๆนะพ่อหนุ่ม
อ้าว เหรอ ผมก็นึกว่าผีดุ คนเจอผีบ่อย ก็เลยไม่มีใครกล้าเดินผ่านเสียอีก ปัดโธ่ ป้าแดงก็พูดซะน่าสงสัยซะเหลือเกิน งั้นผมเดินไปเที่ยวงานวัดต่อละครับ
โชคดี เดินระวังระวังนะพ่อหนุ่ม เดี๋ยวจะเจอบ่อทองคำเข้าให้
ครับผม แหม ลุงก็พูดไป
จากนั้นแสนศักดิ์ก็เดินไปเที่ยวงานวัดต่อ และได้พบปะเพื่อนฝูงญาติมิตรสหายอย่างมีความสุข สวัสดี
อ่ะนะครับเป็นไงบ้างครับนะครับอันนี้เป็นการเขาเรียกอะไรนะทดลองเล่าเรื่องผมว่าจะเปลี่ยนจากการมานั่ง กินลาบวัว <laughs> นั่งกินข้าวทำกับข้าวไม่มีใครดูเดี๋ยวผมจะลองมาทำเรื่องเล่านิทานเรื่องสั้น อะไรแบบนี้นะฮะลองดูนะครับก็ ผมก็ค่อยๆฝึกไปนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ในการบันทึกเสียงเนี่ยนะฮะก็ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะพยายามทำให้ <laughs> ฟังนะครับเรื่อยๆนะครับ อาจจะ เรื่องแรกของผมก็อาจจะเลอะเทอะเละเทะไปหน่อยนะครับแต่ว่าเรื่องต่อไปนี่ก็ จะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นนะครับเพิ่มความเข้มข้นขึ้นก็ลองดูเนาะลองดูเป็น สลับกันไปนะกับรายการอย่างอื่นใน PNP Channel นะครับก็ดู สะสมปนเปกันไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น รายการใหม่เสริมเข้ามานะครับก็คือเรื่องเล่านี่แหละเรื่องเล่า นิทาน นิทานตำนานโบราณและก็เรื่องขี้โม้แต่งขึ้นเองแล้วก็ไปก๊อปเข้ามา adapt นู่น adapt นี่ใส่นู่นผสมนี่ขึ้นมานะให้ฟัง เป็นนะครับอ้าวชอบเรื่องสนุกชอบเรื่องตลกหรือชอบเรื่องตำนานหรือชอบเรื่องแบบขี้โม้ขี้โม้นะครับก็คอยติดตามใน ตอนต่อไปนะครับก็สลับมาอาทิตย์ละเรื่องเนาะอาทิตย์ละเรื่องเขียนทันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเนาะนะครับก็น่าจะอาทิตย์ละเรื่องนั่นแหละเดี๋ยวจะพยายามเขียน นะครับพยายามเขียนเล่าเรื่อง อะไรต่างๆนี่แหละนะครับผมอ้าวโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจน้อยๆในการทำคลิปกันต่อไปนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ